สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หวยฮานอยรวมครับผมของวันที่ 23 มิถุนายน 2567 แล้วก็เลขนาคราชก็ปล่อยต่องวดของวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ต่อเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช นะครับ ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 23 มิถุนายน 2567 นะครับผม นะครับ รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ 0 กับ 1 ตัววินตัวประกบ 6 3 2 8 นะครับ ที่ไม่มาวันนี้มี 1 ตัวนะครับ มี 2 นะครับ ทั้ง 6 ตัวนี้นะครับ โอกาสที่จะหลุด 1 ตัวมีมาแน่นอนครับผม แต่โอกาสนั้นค่อนข้างจะน้อยนะครับผม อันนี้อธิบายความให้ฟังนะครับ ตั้งแต่ทำมานะครับ มาดูครับผม ผลที่ออกนะครับผมเฉพาะกิจนะครับ ผลที่ออก 7 8 1 6 9 ครับผม ครับผม เข้ารูด 8 บนครับ เข้ารูด 1 บนครับ เข้าตัวเจาะ 18 ครับผม บนนะครับผม เข้ารูด 6 ล่างครับผม นะครับ ได้ 4 เด้งนะครับ ดีใจ FC ด้วยนะครับผมเปิดหัวมาก็ได้ 4 เด้งเลยนะครับ วันนี้นะครับผม นะครับจะเห็นได้ว่าตัวเบิ้ลนะครับมีทั้งหมด4คู่ 1 1 3 3 6 6 7 7 นะครับผม ปกติแล้วนะครับเลขราชทำสูตรเบิ้ลไว้ด้วยนะครับแต่ว่านะครับ ถ้าเลือกมา6ตัวแล้วนะครับเลขราชจะตัดคู่เบิ้ลออกนะครับซึ่งเลขราชเคยพูดไว้นะครับ แต่สูตรเบิ้ลนั้นมีอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็แจ้งอีกทีหนึ่งว่า ถ้ามาเบิ้ลนะครับเลขราช6ตัวนี้จะไม่ถูกนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สูตรเบิ้ลนะครับเป็นสูตรมิกรวมนะครับ มาดูต่อครับผม <coughs> ฮานอยกาชาดผลที่ออกนะครับผม41195นะครับ เข้ารูด1บนครับผม เข้ารูด1บนครับผมนะครับ ได้2เด้งนะครับ ดูต่อครับผมฮานอยพิเศษผลที่ออก43453ครับผม เข้ารูด3บนครับ เข้ารูด3ล่างครับผม ได้2เด้งนะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก50133มาเบิ้ลอีกแล้วนะครับผม เข้ารูด0บนครับผม เข้ารูด1บนครับ เข้าคู่เจาะ01บนครับ เข้ารูด3ล่างครับ เข้ารูด3ล่างครับ นะครับ ได้5เด้งนะครับผม ดีใจด้วยนะครับผม ครับ ก็4หน่อยก็ได้เด้งทุกหน่อยนะครับผม นะครับถึงแม้ว่าตัวเจาะจะเข้าน้อยนะครับวันนี้เข้าไป2คู่นะครับ มาดู VIP ครับผม VIP ผลที่ออก76677ครับผม นะครับ เข้ารูด6บนครับ เข้ารูด6บนครับ นะครับ ได้2เด้งนะครับ มาเช็คกันเลยครับผมได้กี่เด้งนะครับ4 6 8 10 15เด้งนะครับ15เด้งใน5ฮานอยนะครับ สถิติก็ยังดีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาพูดคุยกันตรงนี้นะครับผม เลขทั้ง6ตัวนี้นะครับเลขคณะแจ้งไว้ตลอดนะครับ นำไปวิ่งลูดได้นะครับ วิธีการนะครับให้ยึด2ตัวบนนี้ก่อนที่เลขคณะดูดึงมาให้นะครับอย่างวันนี้0กับ1 1มากี่ครั้งครับ1 2 3 4นะครับ4รอบนะครับ4ครั้งใน5ฮานอยนะครับ เพราะนั้นโอกาสนะครับโอกาสที่เราจะได้ นะครับทุนและกำไรกับตัวเจาะด้วยนะครับผม มีสูงนะครับ ส่วนเลขราชบอกว่าให้นำไปเทียบเคียงอาจารย์สำนักอื่นนั้นไว้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อคู่วินนะครับคู่วิน36ที่วางไว้368วันนี้6มากี่รอบครับ6มา1 2 3 6มา3รอบ3มากี่รอบครับ1 2 3 3รอบเป็น6รอบนะครับ นี่แหละครับคือคำอธิบายของเลขนาคราชนะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่ครับผมเลขนาคราชก็ไม่ได้ทำให้ FC ผิดหวังครับผมวันนี้เข้าคู่เจาะนะครับผม2คู่ นะครับ เข้ารูด1 3 4รอบนะครับ เข้ารูด0 1รอบนะครับ รวมแล้ว15เด้งใน5ฮานอยนะครับมาดูต่อครับผมเลขราชวางอะไรไว้นะครับ ฮานอยนะครับรวมวันที่24นะครับผม วันที่24นะครับแจ้งเลยนะครับ เลขราชจะไม่ทำคู่เบิ้ลไว้นะครับถึงแม้จะมีสูตรเบิ้ลนะครับถ้ามีสูตรเบิ้ลตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับผม แต่เลขราชมีเทคนิคบอกนะครับผม ถ้าเบิ้ลอย่างนี้นะครับกรณีเบิ้ลอย่างนี้นะครับวันถัดมานะครับวันต่อมานะครับจะเป็นเลขพี่น้องโดยส่วนมากนะครับจะเป็นเลขพี่น้องโดยส่วนมากนะครับ และเข้าแต้มนะครับเข้าแต้ม1กับ9นะครับเข้าแต้ม1กับ9ลองดูนะครับผมลองพิจารณาด้วยนะครับ1กับ9นะครับ แต้ม1กับ9ก็ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับแต้ม1กับ9แป๊บหนึ่งนะครับ FC ไม่ได้เตรียมไว้นะครับพูดแล้วก็แค่อยากให้ดูแต้ม1กับแต้ม9ครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับผม ถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงแน่นอนครับ เสี่ยงสูงด้วยนะครับผม เพราะนั้นเลขราชถึงอธิบายนะครับผม ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับไม่ยากในการอธิบายครับผม แต้มนะครับนี่ครับแต้มนะครับ แต้มนะครับ แต้ม9นะครับก็มีนะครับ เห็นไหมครับมองเห็นไหมครับ90 18 27 4 5นะครับ36นะครับ ที่เบิ้ลนะครับ ทีนี้แต้ม0ครับ แต้ม0ก็จะมี ตัวไหนครับ นะครับผม ก็มี 19 28ครับ37 46 55นะครับนี่คือแต้มศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับเราเป็นนักเสี่ยงโชคนะครับเราต้องหวัง นะครับในการเสี่ยงโชคนั้นต้องหวังผลกำไรนะครับ ทนฟังเลขราชนิดหนึ่งครับผมเป็นประโยชน์กับ FC และท่านผู้ชมอย่างมากครับผม ครับมาดูครับเลขราชวางไว้รูดบนล่างนะครับ3กับ0นะครับ3กับ0คู่วินคู่ประกบนั้นวางไว้ที่1845ครับผม นะครับ เมื่อวินกันแล้วได้คู่เจาะดังนี้ครับ30 31 34 38 35ครับเห็นไหมครับเลขพี่น้องนะครับผม34นะครับผมนะครับ01 08 04 05 45 01เห็นไหมครับผม45เห็นไหมครับผมแต้ม9นะครับแต้ม1นะครับเห็นไหมครับ ถ้าฟังแล้วจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ18 14 15 84 85ครับผมนะครับเพราะนั้นมีที่มาที่ไปหมดนะครับ ซึ่งเลขราชเคยบอกแล้วว่าเลขราชเป็นคนที่ไม่ชอบโชว์สูตรแสดงสูตรนะครับแค่อยากให้เอาตัวเลขนะไปทำไป ใช้งานนะครับให้มันเข้าให้มันเจาะได้นะครับให้มันรูดได้นะครับ แต่ที่อธิบายในที่นี้นะครับที่มาที่ไปนะครับว่าลักษณะของการเบิ้ลแล้วมันจะออกไปแบบไหนนะครับ ก็ดูครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับขอให้ช่องเลขราชเจาะถูกรูดถูกครับผมทุกคลิปทุกครั้งเลยครับที่ทำคลิป เสนอ FC ทุกท่านและผู้ชมทุกท่านครับ ขอทุกท่านโชคดีครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ